กาญจนบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่สวยงาม การเดินทางโดยรถไฟถือเป็นการท่องเที่ยวที่สะดวกและสามารถเที่ยวได้ครบสำหรับการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นรถไฟได้ที่สถานีรถไฟธนบุรี เส้นทางธนบุรีน้ำตก นอกจากนี้ยังมีขบวนพิเศษในช่วงเสาร์อาทิตย์ให้บริการที่สถานีหัวลำโพงด้วย โดยจะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเช่น สะพานข้ามแม่น้ำแคว เส้นทางรถไฟสายมรณะ ถ้ำกระแส และน้ำตกไทรโยคน้อย เส้นทางรถไฟสายมรณะเป็นร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ของสงครามมหาเอเชียบูรพาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งกองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายพันธมิตรกรรมกรชาวเอเชียจำนวนมากมาก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านไปยังประเทศเมียนมา การก่อสร้างนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณโหดร้ายของสงคราม โรคภัยต่างๆ และการขาดแคลนอาหารทำให้เชลยศึกชาวเอเชียและพันธมิตรต้องเสียชีวิตลงราว หนึ่งแสนคน จนเป็นที่เล่าต่อกันมาว่า หนึ่งไม้หมอนที่รองรางรถไฟเท่ากับหนึ่งศพของเชลยที่เสียชีวิตลงจากการสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ เส้นทางรถไฟสายมรณะ สะพานข้ามแม่น้ำแควถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว และทุกๆปีในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคม จะมีการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควขึ้น เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของเส้นทางรถไฟสายมรณะก็คือ โค้งมรณะ อยู่บริเวณสถานีรถไฟถ้ำกระแสเป็นช่วงที่ยากลำบากและอันตรายที่สุดในการก่อสร้างทางรถไฟ เพราะสร้างทางตัดผ่านหน้าผาหินที่สูงชัน ด้านล่างเป็นเหวลึกขนานกับลำน้ำแควน้อย นักท่องเที่ยวจะได้ดื่มด่ำชื่นชมวิวทิวทัศน์รอบข้าง และสายน้ำแควน้อยที่สวยงามได้อย่างเต็มที่ และอีกสถานที่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายมรณะสายนี้ นั่นก็คือ ช่องเขาขาด หรือช่องไฟนรกซึ่งเป็นจุดที่มีเนินหินภูเขาขวางอยู่ จึงต้องขุดเจาะให้เป็นช่องด้วยแรงงานเชลย การก่อสร้างเป็นไปอย่างทารุณ เชลยศึกและกรรมกรที่ช่องเขาขาด ต้องทำงานตอนกลางคืนด้วยแสงไฟจากคบเพลิงและกองเพลิง ทำให้สะท้อนเห็นเงาของเชลยศึกและผู้คุมวูบวาบบนผนัง ที่นี่จึงได้รับการขนานนามว่าช่องไฟนรก หรือ Hellfire Pass จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีเชลยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันที่ช่องเขาขาดแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด ซึ่งจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่หนึ่งซึ่งสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเชลยที่เสียชีวิตจากการสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะ คือ สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก หรือสุสานทหารสหประชาชาติ ซึ่งมีเนื้อที่กว้างขวาง และได้บรรจุอัฐิทหารเชลยศึกถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลุม เพื่อเป็นที่พักผ่อนชั่วนิรันดร รวมไปถึงหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว มีการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้ว กาญจนบุรียังเป็นแหล่งผลิตอัญมณีที่สวยงาม ทั้งพลอย ไพลิน และนิล ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า มณีเมืองกาญ โดดเด่นด้วยฝีมือการเจียระไนที่ประณีตสวยงาม จนเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก นักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกได้ ซึ่งตลาดอัญมณีแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ทุกสถานที่ท่องเที่ยวยังคงทิ้งร่องรอยแห่งอดีต ซึ่งควรค่าแก่การเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยวทั้งเชิงประวัติศาสตร์และธรรมชาติของจังหวัดกาญจนบุรียังคงความสวยงาม สงบเงียบ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมสร้างพลังชีวิตให้เต็มอีกครั้ง ณ ที่นี่ เมืองแห่งมิตรภาพ กาญจนบุรี ประเทศไทย